รถโฟล์คตู้ ตรวจเช็คอาการแอร์ไม่เย็น ในรถระบบแอร์ตู้หน้าเย็นได้อยู่ 15 องศานะครับ อุณหภูมิหน้ารถตอนนี้อยู่ที่ 31 องศา เดินเบาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 45 นะครับ ด้านไฮอยู่ประมาณ 200 เปิดฝากระโปรง พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติครับ ตู้หลังวัดจากแถวที่ 2 นะครับ หลังคนขับ ความเย็นอุณหภูมิรอบๆตัววัดอยู่ที่ 31 ลมเย็นออกมาที่ 22 องศา ตรวจเช็คระบบแอร์ตอน 10:11 น.นะครับ รถผ่านการใช้งานไปแล้ว 148697 หรือ 148,697 กิโลเมตร ความร้อนเครื่องยนต์นะครับ อยู่ประมาณ 90 นะครับ ปัญหาที่แอร์ไม่เย็นเกิดจากตัวคอมแอร์หรือว่าระบบไฟจุดไหนนะครับ ในรถเปิด AC แล้วนะครับ แต่คอมไม่ทำงาน ตอนนี้คอมไม่ทำงาน ด้านนี้ต่ำด้านนี้สูง ถ้าทำงานด้านสีน้ำเงินจะลงด้านสีแดงจะขึ้นนะครับ ไม่มีความเย็นนะครับ เช็คระบบไฟนะครับ ถ้าสัญญาณไฟมาจากสวิตช์ AC ปกติ แล้วคอมไม่ทำงานก็แสดงว่าคอมแอร์เสียนะครับ ช่างวัดสัญญาณไฟที่เข้าปลั๊กคอมไฟมานะครับ เสียบปลั๊กคอมครับ พอเราถอดปลั๊กคอมออกแล้วเสียบใหม่นะฮะคอมทำงาน แต่สักพักคอมก็จะหยุดเนี่ยฮะสักพักคอมก็จะหยุดแล้วครับ ตัวนี้ตัวคอมแอร์มีปัญหานะครับ นะ คือทำงานไม่ปกติไม่คงที่ นะเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นนะครับ ก็ตรวจเช็คเรียบร้อยสรุปครับว่าเป็นที่ตัวคอมแอร์ครับ คันนี้ต้องเปลี่ยนคอมนะครับ ดับเครื่องครับ การถอด แผงแอร์นะครับ รถโฟล์ก เดี๋ยวจะได้ดูตัวไส้กรองนะครับจะได้ประเมินสภาพด้านล่างก็จัดการถอดคอมแอร์ นะเริ่มงานกันเช้าๆครับ เอาวางก่อนเนาะดูไส้กรองให้กัน ในส่วนของคอมแอร์ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะได้ถอดดูไส้กรองนะครับสภาพไส้กรองภายใน ระบบสกปรกไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวดูสภาพตัวไส้กรองนะครับ โอ้ไหนดูจุกแล้ว จุกดำขนาดนั้นเลยอ่ะ โอ้โห ช่างโอ้โหดูนะฮะ สภาพไส้กรองออกมา ดำมาก โอ้โหน้ำมันนี่ยังดำเลยนะฮะ เห็นเฉพาะตอนแรกเห็นจุกนี่ก็ดำแล้วนะไส้กรองดำ แสดงว่าระบบ ภายในน้ำมันดำๆนี่จะวิ่งไปทั้งระบบนะครับ ถือว่าภายในคอมนะก็ ดำนะฮะดำเลย ตัวนี้ก็มีคราบรั่วซึมด้วยนะฮะคอมตัวนี้ มีคราบน้ำมันปกติจะขาวๆใสๆอย่างเงี้ยอันนี้ตัวนี้ก็มีคราบ นะฮะมีคราบรั่วซึมให้เห็น นะ ในส่วนของคอมแอร์นะครับ เนี่ยตัวนี้ยังมีคราบรั่วซึมให้เห็น นะ ฝั่งนี้อาจจะรั่วจากประเกนนะประเกนตรงนี้นะครับจะเป็นประเกน อันนี้เป็นประเกนนะครับ ที่เป็นคราบแดงๆคราบ ตัวนี้ก็จะมีคราบเลอะ เนี่ยตัวนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องตัวคอมแอร์รั่วเนาะ คอมแอร์รั่วด้วยดูแล้วนะ แล้วที่เห็นก็ในส่วนของ ฝั่งนี้นะที่มีคราบนะมีคราบด้วย โอเคครับก็ แต่แน่ๆคือระบบสกปรกระบบดำครับนะครับ หลักๆแล้วนะฮะ งานนี้หลักๆละ สกปรกต้องเปลี่ยนคอมแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนคอมแล้วก็ ใน ระบบแผงนะอาจต้องเปลี่ยนแผงเดี๋ยวจะได้อัดเช็ครั่วตู้แอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ถอดตัวข้อต่อเข้าตู้ นะจะได้อัด เช็ครั่วตู้หน้านะครับ พอเวลาที่เรา เดินไปนี่เราจะไม่ได้เสียเวลานะเราก็จะจัดการอัดเช็ครั่วตู้หน้า เพราะงานนี้มันต้องทำการล้างระบบให้สะอาดทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ท่อน้ำยา ช่วงหน้านะครับ ไปถึง เข้าตู้หน้าแล้วก็ท่อน้ำยาที่เดินใต้ท้องรถ ไปตู้หลังทั้ง2ตู้นะตู้หลังจะมี2ตู้นะครับ งานนี้เป็นการล้างระบบ แล้วก็ต้องรื้อตู้หลังอีกนะฮะงานนี้ต้องรื้อตู้หลังจะได้ เช็คสภาพแล้วก็ต้องเปลี่ยนวาล์วฉีดน้ำยาด้วยล่ะครับ งานนี้เดี๋ยว ต้องใช้เวลา เดี๋ยวให้ช่างจัดการลงมือนะครับอัดเช็ครั่วตู้หน้าไว้ อันนี้คือส่วนในท่อน้ำยาแอร์นะครับที่เราจะต้องล้างระบบให้สะอาดทุกเส้นเลย นะท่อน้ำยาแอร์เดินไปจุดไหนของรถนะฮะเราก็ต้องล้างให้สะอาดทุกเส้น แป๊บด้วยนะฮะอันนี้เป็นแป๊บเส้นเล็กนะฮะอันนี้เป็นท่อ ไหลกลับคอมแอร์นะครับ ในส่วนของ หน้าหม้อน้ำนะฮะ ที่มีฝุ่นมีนะฮะเดี๋ยวจะได้จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดด้วยนะครับ อัดเช็ครั่วตู้แอร์รถโฟล์ค อัดไว้300นะครับ อัดไว้เวลา 15:41 น.วันพุธที่ 27 จะได้เช็คดูนะครับว่าตู้แอร์ รั่วซึมไหมนะฮะ ถ้าแรงดันลดลงก็หมายถึงว่าเราต้องถอดหน้าปัดถอดตู้แอร์ครับ อัดในส่วนตู้แอร์หน้านะครับที่มีหัวทองเหลืองตัวนี้นะครับ เช็คแรงดันที่อัดไว้นะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ เท่าเดิมนะครับยังอยู่เท่าเดิมอยู่ ช่างกำลังปิดร้านพอดีครับ
ต่อขาแล้วนี่ เปิดมาเลยเปิดมาเลย
ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ จากตู้หน้าไปตู้หลัง
นิ้วปิด ฮะ โอเค ปิดเลยเบิ้ม ปิดเลย
ภายในสายน้ำยาแอร์ที่ล้างออกมาก็จะดำค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจัดการล้างจนใสสะอาดค่ะ
แล้วเดี๋ยวปิดแล้วออกที่คิด มา อันนั้น
มีใครทำนิดแล้ว เดี๋ยว มันเล่นฟอร์มูล่า จะดูแล้วว่า
ไปอ่ะ
ฟอร์มูล่าที่ได้
มองมันปวด
เขาพูดเขาสำนวน
นี่คือแบบ ข้อต่อมันรู้
เอาแล้วบอก
เอาเลย
แต่เล็กๆก็หูมันแต่มันมีข้อต่อ เนี่ยเอาข้อต่อ
ทำงานว่า
เนี่ยเดินได้
ล้างระบบภายในชุดสายจนใสสะอาดค่ะ
ชุดอะไหล่แอร์เก่าของรถโฟล์ค ตัวนี้จะเป็นคอมแอร์กับ Expansion Valve นะฮะสองตัวนี้นี่คอมแอร์ที่มีคราบรั่วซึม แล้วก็เป็น Expansion Valve ตู้หน้า แล้วก็เป็นแผงแอร์ของเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Expansion Valve ใหม่ คอมใหม่นะครับ แล้วก็แผงแอร์ใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่ใหม่นะฮะ คอมใหม่เนาะ Expansion Valve ใหม่ แล้วก็แผงแอร์ใหม่ ตัวนี้ก็เป็นกรองแอร์ตู้หน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการประกอบใส่รถนะครับ ในส่วนการล้างระบบก็ล้างระบบตามท่อน้ำยาแอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ จนถึงตู้หลังอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดำเนินการ ให้ตามขั้นตอน ก็ติดปัญหานะครับในส่วนของเบาะตู้หลังที่ ปรับเลื่อนไม่ได้นะครับ ก็ทำให้การทำงานของช่างยากนะครับ ช่างก็พยายามทำในส่วนที่สามารถทำได้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบอะไหล่ชุดใหม่ชุดนี้ลง รถนะครับ แล้วก็จะได้ตรวจเช็คเติมน้ำยาแอร์ตรวจเช็คความเย็นตู้หน้าตู้หลัง เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้ หลังจากที่เราประกอบคอมประกอบอะไรเรียบร้อยนะครับเราเติมน้ำยาเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูการทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ ตรวจเช็คถ่ายเติมน้ำมันคอมใหม่ของ คอมรถโฟล์กนะครับ ช่างเติมน้ำมันคอมของเดนโซ่นะฮะ ก็เป็นแบบลูกสูบนะครับตรงตามสเปค ND Oil 8 นะครับ ห้ามผสมน้ำมันชนิดอื่นนะครับต้องใช้ ตรงตามสเปคเขานะครับ ก็รถตู้ก็ใช้ปริมาณที่เยอะนะครับ ช่างเป่าฝุ่นทำความสะอาดหน้าหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็มีอินเตอร์บังไว้ด้วยนะฮะ แผงแอร์อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องฉีดล้างทำความสะอาดอินเตอร์ด้านหน้า จะได้ระบายดีขึ้นนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่รื้อหม้อน้ำออกมานะ ตอนที่เรารื้อแผงแอร์ออกมาแบบนี้นะเราก็สามารถเป่าทำความสะอาดได้นะครับ
รถ volk t5 ตอนนี้ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ 1 แผงพร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ 1 อันค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงข้อต่อเข้าแผงแอร์ 2 ตัวค่ะ และคันนี้มีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ 1 ลูกค่ะ ช่างก็จัดการประกอบคอมแอร์ลงรถเรียบร้อย พร้อมกับเปลี่ยนลูกยางโอริงสายเข้าออกคอมแอร์ให้ 2 ตัว และมีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ตู้หน้าให้ 1 ตัวค่ะ ตัว Expansion Valve ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 60,000 โล เปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออก Expansion Valve หน้าหลังให้ 4 ตัว ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์ต่างๆของตู้หน้า และเดินไปตู้หลัง ในส่วนของตู้หลังและตู้แอร์หน้า จัดการล้างระบบภายในเคลียร์น้ำมันคอมเก่าๆที่ดำออกให้หมดค่ะ นี่ก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ และข้อต่อของระบบแอร์ก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ใหม่ให้ค่ะ ตามข้อต่อแบบนี้ทางร้านก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีค่ะ ก็จะมีข้อต่อของชุดสายน้ำยาแอร์ที่เดินไปตู้หลังนะคะ บริเวณจุดกลางรถก็คือใต้ท้องรถ ช่างก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์จุดนี้ให้ใหม่ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการแวกอากาศหรือว่าดูดสูญอากาศภายในระบบให้เป็นศูนย์ เดี๋ยวจะได้มาเติมน้ำยาแอร์และดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ 15:20 น.รถ volk t5 ช่างจัดการเติมน้ำยาแอร์ค่ะ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ ค่าการทำงานเดินเบาเปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่ในร่ม ด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ประมาณ 210 ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ ก็เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่การระบายความร้อนทำได้ดีค่ะ ตู้หน้าคอมลูกเดิมที่ทำงานนะคะ ก็ความเย็นได้อยู่ที่ 15 องศา อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 31 องศาค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนคอมลูกใหม่ล้างระบบภายในระบบ ตู้หน้าทำความเย็นได้อยู่ที่ 6 องศา อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 34 องศาค่ะ ในส่วนของตู้หลังก่อนถอดเปลี่ยนคอมล้างระบบก็ทำอุณหภูมิได้ 22 องศา หลังจากเปลี่ยนคอมล้างระบบ ตอนนี้ทำอุณหภูมิได้ 13 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 33 องศาค่ะ คอมแอร์ลูกเก่าจะเห็นค่าด้าน low นะคะอยู่ที่ 50 ในส่วนของคอมแอร์ลูกใหม่ก็จะอยู่ที่ 30 ก็ ค่าการทำงานของคอมแอร์ลูกใหม่นะคะ ก็จะอยู่ต่ำกว่า 40 ปกติค่ะ ก็ปกติคอมที่สมบูรณ์หรือว่าคอมใหม่คอมที่กำลังอัดกำลังดูดดี ค่าการทำงานด้าน low ต้องอยู่ต่ำกว่า 40 ค่ะ ในส่วนของความร้อน อันนี้ก็ก่อนที่เราเปลี่ยนอะไหล่ก็อยู่ที่ 200 หลังเปลี่ยนก็อยู่ที่ประมาณ 200 นิดๆค่ะ ก็ถือว่าการระบายความร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ พัดลมก็ทำงานปกติค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่โลค่ะ สปีดพัดลมตู้หน้าก็อยู่ที่ 2 ขีด วัดความเย็นออกมาตู้หน้าก็ได้อยู่ที่ 6 องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ 14 องศาค่ะ ในส่วนของตู้หลังก็วัดจากช่องตรงกลางนะคะ ความร้อนของระบบเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ 28 องศา รถผ่านการใช้งานมา 148697 หรือ 148,697 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของตู้หลังก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่โล สปีดพัดลมอยู่ที่ 3 ขีดค่ะ ในส่วนของตัวด้านซ้ายก็จะวัดจาก ฝั่ง ด้านหลังคนขับค่ะ และในส่วนของฝั่งด้านขวาก็จะวัดจากแถวหลังสุด ก็จะได้ความเย็นอยู่ที่ 13 องศา 14 องศา ก็ ตัวที่วัดจากด้านหลังคน ด้านหลังนะคะ สุดก็ตู้แอร์นะคะ จะขึ้นมาตรงนั้นใกล้กับตัวตู้แอร์ และในส่วนของด้านซ้ายนะคะ ลมก็จะส่งเข้ามาไกลหน่อย ความเย็นก็จะห่างกันประมาณ 1 องศา 2 องศาค่ะ ในส่วนของตู้หน้าก็ยังได้อยู่ที่ 6 องศาค่ะ คอมแอร์ทำงานปกติ เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ